โครงงานรายวิชา IS เรื่องตลาดหุ้นเกี่ยวกับลงหุ้นตัวไหนคุ้มที่สุดในไทยช่วงปลายปีถึงต้นปี 2024 ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ บรรดา
ดิฉันนางสาวชลิสาเจริญวงศ์
ผมนายกิติเชษฐ์คงคาครับ
ผมนายธีรนัยเรือนคำครับ
ผมนายรัชตะพิมพามาครับ
ฉันนางสาวพัชริดาบุญเล่า
ดิฉันนางสาวรภาโอชาวงศ์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ การลงทุนโดยเฉพาะหุ้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องยาก เต็มไปด้วยข้อมูลและคำศัพท์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น PE กำไรต่อผู้ถือหุ้น หรือเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ความศัพท์ทางเทคนิคสายกราฟที่ชอบใช้กันอย่างเบรกกรอบสะสมแล้วหลุดกรอบสามเหลี่ยมและอื่นๆ ความสำคัญต้องรู้เกี่ยวกับการลงตลาดหุ้นตัวไหนคุ้มค่าที่สุดในการลงทุนของปลายปีต้นปี 2024 ค่ะ
คำศัพท์น่ารู้ก่อนลงสนามเทรดหุ้นนะครับ สุดท้ายแต่ไม่สุดท้าย Today Biz View รวบรวมอัตราส่วนทางการเงินพื้นฐานที่เหล่านักลงทุนควรรู้มาให้ดังต่อไปนี้ PE หรืออัตราส่วนของ ราคาหุ้นต่อกำไรหุ้น สะท้อนความถูกความแพงของหุ้นคร่าวๆว่า ราคาหุ้นที่นักลงทุนซื้อนั้นเป็นกี่เท่าของกำไรที่บริษัททำได้ ต่อปี 2. PBV หรืออัตราส่วนของราคาหุ้นต่อมูลค่าบริษัทที่สะท้อนว่านักลงทุนซื้อกิจการในราคาแพงหรือถูก กว่าเจ้าของบริษัทกี่เท่า 3. ROE หรือผลตอบแทนต่อเงินลงทุนอัตราส่วนที่บ่งบอกว่ากิจการนั้นๆมีความแข็งแกร่งในการสร้างผลตอบแทนแค่ไหน และ ในปีนั้นบริษัทสามารถทำผลตอบแทนได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุน
DE หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน อัตราส่วนที่บ่งบอกว่าบริษัทนั้นมีสุขภาพทางการเงินดีแค่ไหน มีหนี้สินเยอะเกินไปหรือไม่ หรือมีความเสี่ยงจะล้มละลายหรือไม่ อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเป็นตัวสะท้อนว่าณ ระดับราคาที่เข้าซื้อหุ้นนั้นๆ จะให้อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของการ ตลาดหุ้นและทาง mindset ในการลงทุนค่ะ 2. เพื่อเรียนรู้เทคนิคการวิเคราะห์หุ้นค่ะ 3. ต้องการให้รู้การบริหารเงินหน้าตักรวมไปถึงการบริการพอร์ตหุ้นค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ มีอยู่3ข้อนะคะ
2.1 ครับ เปิด 14 หุ้นเด่นน่าสะสม ลงทุนระยะกลาง มีมิติหุ้นท่ามกลางตลาดหุ้นไทย อยู่ในช่วง พัก ฐานในรอบ 1,540 ถึง 1,520 จุดต่อไปอีก จนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคม 66 ตลาดหุ้นไทยถึงจะเริ่มขึ้นจาก กระแส ซึ่งเป็นช่วง ที่กองทุนทั่วไป ของโลกเริ่มปรับพอร์ตครั้งใหญ่ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตลาดหุ้นไทยปีนี้จะกลายเป็นตลาดที่น่าสนใจที่สุด เพราะนโยบายการอัดฉีดเงินเข้าระบบ 5-6 แสนล้าน บาท โดยเป็นการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ทำให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ราวๆ 30-40 ล้านคน หมุน GDP ไทย โตระดับ 5-6% ต่อปี ซึ่งก่อนประเทศอื่นทั่วโลก ที่ยัง ต้องรอให้ สหรัฐลดดอกเบี้ย เงินจึงจะไหลเข้ามา สถาบันลงทุน QIQP เฟ้นหาหุ้นเด่น รับฟันโฟ ดังนั้น โจทย์คือการกลับมาทำการบ้านดูว่ามีหุ้นกลุ่มไหน และตัวไหนที่จะได้ประโยชน์จากเงินดิจิตอลวอลเล็ตบ้าง โดยเก่าๆ คือหุ้นขนาดใหญ่จะได้รับประโยชน์อยู่แล้ว แนะ3ทีมลงทุนหุ้นระยะสั้นถึงกลาง ขณะที่มุมมองของด้านเอเชียพลัส ออกบทวิจัยระบุว่า ฝ่ายวิจัยได้กำหนดทีมลงหุ้นช่วงนี้ เพื่อเฟ้นหาหุ้นเด่นน่าสะสม ทั้งเพื่อลงทุนระยะสั้นและระยะกลาง โดยแบ่งเป็น 3 ทีมคือ 1. ทีมหุ้นลงทุนเศรษฐกิจจีน ที่น่าสนใจคือ SCGP PTTGC และ IVL 2. ทีมลงหุ้นอิง นโยบายรัฐใหม่ CPALL 3. ทีมลงทุนหุ้น LAG ARD ราคาน้ำมัน ตลาดราคาน้ำมัน ส่วนด้าน ทิสโก้ระบุว่าในช่วงดัชนีหุ้นไทยอ่อนตัวแนะ Selective Buy เน้นตั้งรับในช่วงตลาดอ่อนตัว เปิด 4 ทีมน่าลงทุนดังนี้ 1. หุ้นได้ประโยชน์จากราคาน้ำมัน 2. หุ้นที่ได้ประโยชน์จากนโยบายรัฐ 3. หุ้นที่ได้นโยบาย จาก บาทอ่อนค่า 4. หุ้นเข้าข่าย Window Dressing
2.2 กองหุ้นไทยรับจังหวะตลาดพลิกเป็นขาขึ้น ในปี 2023 หุ้นไทยเป็นหนึ่งในตลาดที่สร้างผลตอบแทนได้ย่ำแย่สุด โดย SET Index ให้ผลตอบแทนคิดติดลบมากกว่า 15% อย่างไรก็ดีในปี 2024 นี้ ภาพของตลาดหุ้นไทยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป เนื่อง ในทางที่ดีขึ้น โดยปัจจัยดังนี้ 1. เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเติบโตเร่งตัวขึ้น จากแรงสนับสนุน ของภาคการส่งออกที่กลับมาเติบโตด้วยตัวเลขนักท่องเที่ยวค่อยๆ กลับฟื้นขึ้นมา ประกอบที่รัฐบาลพยายามออกมาตรการดึงดูดรวมถึงนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่กระตุ้นการบริโภคในระยะสั้น ซึ่งมุมมองนักวิเคราะห์คาดว่าในปี 2024 GDP ไทยจะเติบโตขึ้นมาที่ 3.5% 2. Fund Flow ไหลกลับเข้าตลาดหุ้นไทยมากขึ้น หลังธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเข้าสู่วงจรการหยุดขึ้นดอกเบี้ยทำให้แรงกดดันของดอกเบี้ยนโยบายไทยผ่อนคลายลงไปด้วย ค่าเงินบาทไทยเริ่มกลับมาแข็งตัวมากขึ้น 3. ระดับมูลค่าน่าสนใจหุ้นไทยถูกกว่าค่าเฉลี่ย 10 ปี โดยปัจจุบัน PE อยู่ที่ 14.4% 3. ระดับมูลค่าน่าสนใจหุ้นไทยถูกกว่าค่าเฉลี่ย 10 ปี ปัจจุบัน PE อยู่ที่ 14.4% และเปรียบเทียบ Valuation กับหุ้นโลกอยู่ที่ -2 SD ข้อที่ 4 หุ้นไทยมักสร้างผลตอบแทนเป็นบวกหลังจากปีก่อนทำผลงานย่ำแย่ ซึ่งจากสถิติในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา พบว่า SET Index ไม่เคยติดลบต่อเนื่อง 2 ปีติดต่อกัน แปลว่าถ้าปีก่อนลงแรงปีนี้โอกาสขึ้นสูงฟื้นตัวคืนครับ
2.3 หุ้นแนะนำ10 หุ้นน่าลงทุน หุ้นที่น่าลงทุนในปี 2567 1 OKO หรือบริษัท โคคาโคล่าเป็นบริษัทน้ำอัดลมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แบรนด์สินค้าคือโค้ก 2 บริษัท NIKE หรือบริษัท Nike เป็นบริษัทเครื่องกีฬา 3 MA หรือบริษัท Mastercard เป็นบริษัทเทคโนโลยี 4 PRU หรือบริษัท Prudential Financial เป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษที่ให้บริการด้านการธนาคาร 5 UNH เป็นบริษัทด้านการดูแลสุขภาพและประกันภัยข้ามชาติสัญชาติอเมริกัน หุ้นที่น่าลงทุนในระยะสั้น 6 NFLX หรือ Netflix เป็นบริษัทข้ามชาติที่ให้บริการ OTT 7 MFST หรือบริษัท Microsoft เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตและพัฒนาซอฟต์แวร์ 8 BABA หรือบริษัท อาลีบาบากรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจหลายประเภทรวมกันทั้ง อีคอมเมิร์ซค้าปลีกอินเทอร์เน็ต 9 AMD บริษัท Advanced Micro Devices จำกัดหรือ AMD เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันโดยเป็นผู้ผลิตและผู้พัฒนา CPU และเทคโนโลยีต่างๆ 10 GOOG บริษัท Alphabet Inc. เป็นบริษัท โฮลดิ้งเทคโนโลยีสัญชาติอเมริกันที่มีสำนักงานใหญ่ที่เมาน์เทนวิว
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ